เมื่อวานนี้ผมได้พูดถึงข้อควรระวังนะครับ หรืออาจจะกล่าวได้ว่าเป็นหลุมพราง ที่ทำให้เราติดกับดักของความซึมเศร้าหดหู่ ประการแรกพูดไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับ ก็คือ เราเองนั้น จะต้องอย่าสนใจแต่อารมณ์ของตัวเอง แล้วปล่อยให้อารมณ์อยู่เหนือความคิด เราต้องทำกลับกันนะครับ เราต้องสนใจความคิด สนใจข้อเท็จจริง มากกว่า และให้ความคิดของเราอยู่สูงกว่าอารมณ์ และให้ข้อเท็จจริงนั้น อยู่เหนือกระแสของอารมณ์ นะครับวันนี้จะเป็น เรื่องที่2นะครับ ข้อควรระมัดระวังที่เราจะไม่ตกลงสู่หลุมพรางและกับดักของความหดหู่ซึมเศร้านะครับ ความหดหู่ซึมเศร้ากับความซึมเศร้าหดหู่เหมือนกันนะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า depressed หรือ depression นั่นเอง ข้อที่2ครับ เราเห็นว่าเอลียานั้น ทำเผยให้เห็นครับ จากคำอธิษฐานของท่าน ท่านอธิษฐานบอกว่าข้าพระองค์ทนมามากพอแล้ว ขอทรงเอาชีวิตของข้าพระองค์ไปเสียเถิด พี่น้องครับคำว่าทนมามากพอแล้ว เป็นลักษณะของความ หรือการเปรียบเทียบ ข้าพระองค์ก็ไม่ดีไปกว่าบรรพบุรุษของข้าพระองค์นี่ชัดเจนนี่เปรียบเทียบอีกแล้วนะครับ เปรียบเทียบแบบชัดเจนมาก เพราะฉะนั้นเราจะเห็นความจริง หรือคำสอน ที่เกี่ยวข้องกับสาเหตุประการที่2ของความหดหู่นะครับ ก็คือ เมื่อเราเริ่มเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เราก็จะตกหลุมพรางของความคิดที่ว่า ถ้าฉันเป็นเหมือนคนนั้นคนนี้ได้ ฉันก็คงจะมีความสุข นั่นหมายความว่าครับหมายความว่าโดยนัยยะแล้วก็คือว่าตอนนี้ฉันสมควรที่จะไม่มีความสุข ฉันสมควรที่จะไม่มีสันติสุข ฉันสมควรที่จะ ซึมเศร้า หดหู่ เมื่อคิดอย่างนี้ นะครับพี่น้องอย่าลืม you are what you think คิดอย่างไรคุณก็เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นพี่น้องครับถ้าเราบอกว่าเราไม่สามารถเป็นเหมือนคนนั้นได้ก็ไม่เป็นครับ ถามว่าทำไมครับเพราะว่าเราตกหลุมพรางของการเปรียบเทียบ พี่น้องครับ เมื่อเราเริ่มเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เรากำลัง หาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัวนะครับ พระคัมภีร์บอกว่านี่เป็นเรื่องที่ไม่ฉลาดและอันตราย พระคัมภีร์กล่าวไว้ที่ไหนครับกล่าวไว้ในพระธรรม2โครินธ์บทที่10ข้อ12พระธรรม2โครินธ์บทที่10ข้อ12โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า เพราะว่าเราไม่กล้าเทียบชั้นหรือเปรียบเทียบตัวเองกับบางคนที่ยกย่องตัวเอง แต่เมื่อพวกเขาเอาตัวเองเป็นเครื่องวัดกันและกัน และเอาตัวเองเปรียบเทียบกันและกันแล้วพวกเขาก็ปราศจากความเข้าใจ ผมจะอ่านซ้ำในข้อความที่สำคัญในพระคัมภีร์ข้อนี้นะครับ แต่เมื่อพวกเขาเอาตัวเองเป็นเครื่องวัดกันและกัน และเอาตัวเองเปรียบเทียบกันและกันแล้ว พวกเขาก็ปราศจากความเข้าใจ พี่น้องเห็นนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกับคนอื่น เรากลายเป็นคนโง่เลยครับ เรากำลังตกลงไปในหลุมพรางกับดักที่จะนำเราไปถึงความซึมเศร้า และนี่คือ ความผิดประการที่สอง พี่น้องครับ อย่าเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับ มีคนเดียวที่คุณเป็นได้ก็คือตัวคุณเอง มีคนเดียวที่เป็นได้แล้วพระเจ้าสร้างเราเป็นอย่างนี้ เราจะต้องยอมรับ เราไม่ต้องเปรียบเทียบครับ พี่น้องเคยฟังเรื่องของจิตวิทยาเด็กนะครับ พ่อแม่ที่มีลูกหลายคน ถูกสั่งห้ามอย่างเด็ดขาดว่าห้ามเปรียบเทียบลูกคนนี้กับคนนั้น พี่น้องครับ ประสบการณ์ของผมก็คือผมมีเพื่อนคนหนึ่ง พี่ชายเขานะครับเรียนหนังสือเก่งมากทีเดียว แท้จริงแล้วตัวของเขานะครับ ตัวเองเขาก็เก่งเหมือนกัน ทั้งพี่ชายของเขา ก็ เก่งเหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อไปเปรียบเทียบกับ พี่ชายของตัวเอง ปรากฏว่า เขารู้สึกด้อยค่า ฉะนั้นเขาก็มีปัญหา เยอะแยะมากมายในชีวิต และเขาพยายามที่จะปีนป่าย สร้างการยอมรับจากคนอื่น คนอื่นที่รู้จักพี่ชายของเขา คนอื่นที่รู้ว่าพี่ชายเขานั้นเก่งจริงๆ เขาอยากจะเก่งเท่ากับพี่ชายเขา นั่นแหละครับคือลักษณะของการเปรียบเทียบ เพราะฉะนั้นคนนี้ครับที่ผมรู้จัก เขาก็จะมีบุคลิกลักษณะบางสิ่งบางอย่าง ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะทาง พี่น้องครับ เราเองนั้นก็ไม่ควรเปรียบเทียบ กับใครก็แล้วแต่ มีคนเดียวครับ ที่เราจะเอาแบบได้ ตามแบบอย่างได้คือองค์พระเยซูคริสต์ แต่อย่าไปเปรียบเทียบครับเพราะเปรียบเทียบไม่ได้อยู่แล้ว พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าและเป็นมนุษย์ในเวลาเดียวกัน แต่ว่าเรานั้นเป็นมนุษย์ที่อ่อนแอ ในขณะที่พระเยซูเป็นมนุษย์ที่อ่อนแอ แต่พระเยซูก็สามารถที่จะเอาชนะ ความหดหู่ความซึมเศร้าทุกอย่างได้ แต่สิ่งที่พระเยซูทำ ในการที่จะ กำจัดเอาความเหน็ดเหนื่อย กำจัดเอาอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่ดีต่างๆออกไปนั่นคือการเข้าเฝ้าพระเจ้าทุกๆวัน ถ้าเราจะเปรียบเทียบกับ พระเยซูเราก็คงจะต้องเปรียบเทียบในลักษณะของการเลียนแบบครับ การเลียนแบบการพัฒนา เห็นคนอื่นพัฒนาได้ เราก็พัฒนาได้เห็นพระเยซูทำอย่างนั้นได้พี่น้องครับเราก็เลียนแบบพระเยซูสิครับ แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ทำถึงขนาด 100% เท่ากับพระเยซูขอให้เราได้ 10% 20% 30% 1 ใน 3 ของพระเยซู พี่น้องพอใจไหมครับหรือเอา1 ใน 10 ของพระเยซู เรามีกำลังแค่ไหน เราก็ให้เราทำเต็มที่ ตรงตามนั้นต่อไป พี่น้องครับเมื่อเราเปรียบเทียบกับคนอื่นเราตกหลุมพราง หลุมพรางการเปรียบเทียบจุดด้อยของเรากับจุดเด่นของคนอื่นครับพี่น้องความจริงแล้วจุดด้อยต้องเทียบกับจุดด้อยนะครับ แต่หลุมพรางตรงนี้ครับคือเอาจุดด้อยของเราไปเปรียบเทียบกับจุดเด่น โดยลืมไปว่า คนที่เด่นกว่านั้นเขาก็อ่อนแอในด้านอื่นๆเหมือนกัน ในด้านอื่นๆที่เราอาจจะเข้มแข็งมากกว่าเขาก็ได้ นะครับและยิ่งไปกว่านั้นนะครับ บางคนนะครับตกไปในหลุมพรางตัวนี้ก็พยายาม นะครับตะเกียกตะกายกระตุ้นตัวเอง ให้เอาชนะ คนนั้นให้ได้นี่แหละครับคือ สิ่งที่มันเป็นความพ่ายแพ้ มันเป็นที่มาของความซึมเศร้าเพราะว่า ถึงยังไงก็ตามในหลายๆด้านเราไม่มีวันที่จะไปมายืนอยู่เป็นเบอร์หนึ่งได้ทุกด้านนะครับ เพราะฉะนั้นในแต่ละด้านก็จะมีเบอร์หนึ่งของแต่ละด้านเอง ในแต่ละตัวมันเองก็ต้องมีคนที่ดีกว่าเราในเรื่องต่างๆเราอาจจะดีกว่าคนอื่นในบางเรื่อง ให้เราขอบคุณพระเจ้าครับ เพียงครับอย่าตกหลุมพรางอันนี้ หลุมพรางอันนี้ครับคือเปรียบเทียบคนอื่น มันดูแล้วนะครับดูเหมือนกับเป็นการพัฒนาแต่มันไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นการเปรียบเทียบจุดด้อยของเรากับจุดเด่นของคนอื่นทำให้เราหดหู่ซึมเศร้าได้ ยิ่งไปกว่านั้นครับบางคนกระตุ้นตัวเองครับ ให้เอาชนะคำวิพากษ์วิจารณ์ มีคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าอย่างงู้นอย่างนี้ ก็พยายามที่จะเอาชนะความวิพากษ์วิจารณ์ มันก็โหลดอยู่ที่ตัวเองนะครับ เขาบอกว่าคุณทำไมไม่ขยัน เขาวิพากษ์วิจารณ์เท่านี้แหละครับความจริงแล้วเนี่ยเขาทำงานวันละ8ชั่วโมงถึง10ชั่วโมงไม่ขยันได้ยังไงครับ แต่พอมีคนตำหนิเขามีคนเปรียบเทียบเขากับคนนู้นคนนี้ มีคนที่พยายามวิจารณ์เขา นะครับคำตำหนิคำวิพากษ์วิจารณ์เหล่านี้ครับทำให้คนบางคนกระตุ้นตัวเองมากจนเกินไป แล้วก็บอกกับตัวเองว่าฉันควรทำอย่างนั้น ฉันควรทำอย่างนี้มันเกิดจากอะไรครับเกิดจากตอนเด็กๆครับโดนคุณพ่อคุณแม่ดุด่า นะครับคุณพ่อคุณแม่อาจจะปฏิเสธว่าฉันกำลังหรือผมกำลังให้กำลังใจลูก ฉันกำลังให้กำลังใจลูกว่า ลูกควรจะเป็นเหมือนกับพี่คนนั้นนะลูกควรจะเป็นเหมือนกับน้องบ้านนั้นนะ พี่น้องครับ แท้จริงแล้ว เราเองนั้นต้องพัฒนาครับแต่ การทำตัวให้ดีขึ้นหรือพัฒนา เราเองนั้นจะต้องไม่เปรียบเทียบมากจนเกินที่เราจะทำให้เกิดความผิดหวัง ไม่สมหวังการคาดหวังที่สูงเกินไป อยากจะเป็นเหมือนคนนี้คนนั้นซึ่งเป็นไปไม่ได้ พี่น้องครับเราต้องหยุดครับ พี่น้องอย่ากระตุ้น ถูกกระตุ้น ด้วยความคิดของเราที่เป็นไปไม่ได้ อย่าถูกกระตุ้น ด้วยคำพูดของคนบางคนที่อาจจะวิพากษ์วิจารณ์เราตำหนิเราเราจะเอาชนะเขาให้ได้พี่น้องครับ บางครั้งการเหน็บแนมการประชดประชันเกิดขึ้นนะครับ กับคนบางคนมันกระตุ้นให้เขาเอาชนะเมื่อเขาเอาชนะพี่น้องครับโหลดมันอยู่กับคนที่พยายามจะเอาชนะ เพราะอะไรครับเพราะว่า ใน การที่ หรือในเรื่องราวที่ไม่สามารถเอาชนะได้มันก็คือมันก็ไม่ชนะ ชนะไม่ได้ก็คือต้องยอมที่จะปล่อยให้ไม่ชนะ ยอมที่จะแพ้ครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับผมไม่ได้ให้พวกเราท้อใจ ไม่ได้ให้เราหยุดการทำการดีนะครับ แต่ผมกำลังบอกว่า อย่าเปรียบเทียบ เราอาจจะทำได้ไม่ดีเท่าคนอื่น แต่เราทำให้สุดความสามารถ เราจะได้รับคำชมจากองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าเจ้าเป็นทาสที่ดีและสัตย์ซื่อ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ ถ้าเราไม่เปรียบเทียบเราก็ไม่มีโอกาสที่จะเป็น โรคซึมเศร้า หรือมีอาการของความหดหู่ซึมเศร้าได้ครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ